คนร้ายที่มาก่อเหตุอะไรยังไงตอนนี้เลยครับ
จากการสืบสวนเบื้องต้นนะครับจากการ ตรวจสอบทางกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ลักษณะของคนร้ายเนี่ย น่าจะรู้จัก กับผู้ตายเป็นอย่างดี นะครับ ก่อนลงมือได้มีการพูดคุยกัน หลายประโยคนะครับชักปืนยิง จากตำหนิรูปพรรณก็เป็น ชาย รูปร่างสูงนะครับ ประมาณ180นะครับไว้ผมก็ยาว ปิดต้นคอนะครับแล้วก็ สูงใหญ่อ่ะเป็นรูปร่างสูงใหญ่นะครับก็
อายุประมาณ
อายุประมาณ30กว่านะครับประมาณ30กว่า รถ หลังจากก่อเหตุแล้วก็เดินออกมาแล้วก็ ขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีนะครับรถจักรยานยนต์จะเป็นรถฮอนด้าแบบผู้ชาย นะครับตอนนี้ลักษณะเท่าที่ สอบถามได้ก็ ประมาณ สีส้ม ล้อสีเหลืองเหลืองเทา ล้อแม็กสีส้มนะครับตอนนี้ก็แจ้งทุกจุดให้ไล่ติดตามและสกัดจับ นะครับ ตำหนิรูปพรรณที่ เห็นชัดก็ตอนก่อเหตุใส่เสื้อลายพรางทหาร กางเกงสีเข้มรองเท้าผ้าใบสีขาวๆนะครับ ส่วน ก็ขอตอนนี้เป็นใครเนี่ยมันใกล้แล้วนะแต่ขอเวลาพิสูจน์ทราบนิด
น่าจะเป็นมีความขัดแย้งกัน
น่าจะมีเรื่อง ทางชู้สาวนิดหน่อย
เจรจากันนานไหมครับก่อนที่จะลงมือยิงครับคนร้ายที่เข้ามาในเซเว่น
น่าจะพูดกันสองสามคำนะครับสองสามคำผู้หญิงก็ยังไม่ได้ทันได้ตอบอะไรก็ชักปืนยิงนะครับ
ครับ
เป็นลักษณะที่ เขาก็มั่นใจ ว่า ต้องรู้จักกันแน่นอนเพราะก็ไม่ได้มีปิดบังอำพรางหน้าตามาเลย นะครับตอนนี้ รายละเอียดของหน้าตาเนี่ยก็พยายามจะหามุมที่เห็นให้ชัดที่สุดนะครับแล้วก็ พยาน บุคคลที่พอรู้จักกับผู้ตายก็ตอนนี้ก็พยายามไปสอบถาม นะครับ
ผู้ตายเป็นใครยังไงครับ
ผู้ตายก็เป็น ผู้หญิง อายุประมาณ30กว่าเนี่ยนะครับ มีบุตรเป็นผู้หญิงอายุประมาณ7 ขวบ นะครับบ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยฮะเดินไป30 เมตร นะครับ แล้วก็เพิ่งเลิกกับสามีเก่ามาได้ระยะหนึ่ง นะครับก็มาอยู่คนเดียวที่นี่ ครับ
สามีเก่าเขาคือคนนี้ป่ะฮะคนที่ก่อเหตุ คนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเคยเป็นสามีกันไหมหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ ตอนนี้อยู่ขอเวลา สืบสวนนิดหนึ่งนะครับตอนนี้
ครับ ตอนเข้าไปนี่เขาเข้าไปกับลูกหรือเข้าไปคนเดียวครับในเซเว่น
เข้าไปคนเดียวนี่เข้าคนเดียวนะครับเข้าไปคนเดียว
กล้องวงจรปิดพอดูเบาะแสได้ไหมครับว่ามีการมาซุ่มก่อนหน้านี้เพื่อมาดูผู้ตายไหมครับ
นะครับ เขาเดินลงมาไปที่หน้าประตูนะครับแล้วก็จ้องเข้าไป ถ้าสันนิษฐานได้ว่าคงจะมองหา นะครับมองหาว่าอยู่ไม่อยู่ใช่ไม่ใช่
ครับ
นะครับเมื่อชัดก็เดินเข้าไป
อืมครับ
ตรงจุดที่ก่อเหตุ นะครับ
ครับ
แสดงว่าเขาเตรียมการที่จะมา
เตรียมการท่านกับชักปืนจากข้างหน้านี้
เตรียมการจะมายิงเลย
ครับครับครับ
ไม่ได้ว่ามีการโต้เถียงทะเลาะอะไรกัน
ไม่ฮะก็พกปืนมาเรียบร้อยแล้วพกปืนมาเรียบร้อยแล้วก็เอาออกจากที่ซ่อนถือในมือเดินเข้าไป นะครับครับครับ
ขอบคุณครับ
เบื้องต้นผมขออนุญาตแค่นี้นะครับ
ยืด